สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็มาดำปลาน้ำโขงครับ ผลงานมื้อนี้ก็ นะครับ ได้ สะโดตัวหนึ่งครับ ประมาณไซส์สาม แล้วก็ ปลาปลาปากปลาตะเพียนครับ สามตัว ตอนนี้ก็สิเดินทางไปอีกหมายหนึ่งครับ หมายนี้ลงแล้วก็ น้ำยังจะขุ่นอยู่ครับ
ที่ที่ว่าปลาหลายขนาดปลาน้อย เห็นแต่ว่าเห็นอยู่ช่วงใต้พุ่นแม่นบ่
เออ
ครับก็ผลงานก็ได้ปลาโดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มาได้อยู่หมายสองนี่ก็เป็น ปลาตะเพียนนะครับ ปลาปากนะครับ ไซส์ประมาณตัวสี่ห้ากิโลนะครับ ก็รวมรวมแล้วมื้อนี้ก็ได้ประมาณ สิบแปดสิบเก้าโลนะครับ